ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาต่อจากวิดีโอที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ ทำนะครับไฮไลท์หนองคาย-เลยไปน่านนะครับ ซึ่ง รอบที่แล้วผมก็จบที่ นาแห้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็น เส้นทางของนาแห้วนะครับ เพื่อจะมุ่งตรงเข้าสู่ จังหวัดน่านนะครับ ก็ วิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเป็นวิดีโอที่ เป็นการเก็บบรรยากาศนะครับ ระหว่างทางมาให้ชมกันนะครับ
สำหรับเส้นทางนะครับ ผมก็จะใช้เส้นทางลัดเลาะนะครับตะเข็บชายแดนนะครับ ก็ไปจาก จังหวัดเลยนะครับ ตัวนาแห้วก็จะมุ่งเข้าสู่อุตรดิตถ์นะครับ ก็ผ่านอุทยานแห่งชาติ ถ้าจำไม่ผิดก็จะมีภูสอยดาวนะครับ อุทยานแห่งชาติศรีน่านนะครับ ก็ เข้าไปผ่านลำน้ำน่านนะครับ เข้าสู่อำเภอเวียงสาแล้วก็ เข้าจังหวัดน่านนะครับ แต่ตลอดเส้นทางนะครับก็จะเป็น ทาง2เลนอย่างเงี้ยครับคดเคี้ยว มีความสวยงามนะครับ อยู่บนภูเขานะครับ ก็ช่วงหน้าฝนนะครับ ก็มีเจอฝนบ้างนะครับ เจอแดดบ้างก็ได้ฟีลของการขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปอีกแบบหนึ่งครับ ระหว่างทางครับก็จะมีนะครับจุดแวะพักนะครับที่ ได้วิวธรรมชาติสวยๆนะครับ อย่างน้ำตกภูสอยดาวนะครับ แต่ก็เสียดายครับที่ทางอุทยานปิดนะครับ เพราะว่า โควิด-19 นะครับ ก็ทำได้เพียงแต่ถ่ายวิดีโอ น้ำตกอยู่ไกลๆแบบนี้ครับ ก็เป็นจุด นะครับ จุดแรกของจังหวัดน่านนะครับที่ ผมได้แวะนะครับ ชมวิวนะครับที่แอดปลายฟ้านะครับ อยู่อุทยานแห่งชาติดอยเสมอดาวนะครับ ถ้าจำชื่อไม่ผิด หลังจากนั้นก็ลงจากเส้นทางบนภูเขานะครับ ก็เข้าสู่อำเภอเวียงสานะครับของจังหวัดน่านนะครับ ก็ถึงจังหวัดน่านนะครับ โดยปลอดภัยนะครับ ก็ไว้ไปต่อกันในอีกคลิปวิดีโอหน้านะครับ ใน คลิปตัวเมืองน่านนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ